ดีครับผมมี โตต้าโคราวีออสนะครับเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า VVTi เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว J นะคันนี้พร้อมใช้เลยเดี๋ยวพาไปชมนะครับปะนะครับสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะฮะจะมี detail แบบไหนบ้างมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบว่ามีโครเมียมเล็กน้อยนะครับ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพได้นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับไฟตัดหมอกพร้อมนะครับดูดิมี แอล อี ดี พร้อมนะครับแม็กคอสิบห้านะครับโอ้โหสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ยางใหม่พร้อมใช้นะครับนะฮะกระจกข้างไฟฟ้านะครับ accessory มาเต็มมาครบเลยนะครับฟิล์มใหม่ให้พร้อมเลยนะครับเรียบๆแบบนี้เลยเห็นไหมโอ้โหสวยดูง่ายสบายตานะครับแบบนี้เลยนะครับองค์ประกอบโดยรวมแล้วนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับด้านหลังก็ใส่กระเป๋าเดินทางได้ สี่ห้า ใบเลยนะครับนะฮะ detail ด้านข้างเห็นไหมนะครับ layer พร้อมเลยนะครับคันนี้ Vios พร้อมใช้นะครับจัดให้เลยคุ้มๆเลยนะครับสวยแบบนี้แหละพรีเมียมแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับรถผ่านการตรวจสอบสองร้อยสิบเจ็ดจุดชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม นะครับให้ดูเลยนะครับ นะฮะเราตรวจสอบให้เห็นนะครับแบบนี้เลยนะครับชิคนะครับ สองร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ดาวไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือว่า engine นะครับนี่แบบนี้ได้เห็นนะครับว่า รถพร้อมคนพร้อมนะครับแล้วพี่พร้อมหรือยังนะฮะ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า VVTi นะครับเกียร์ออโต้เดิมๆเลยนะครับแบบนี้เลยเรียบๆนะฮะพร้อมใช้นะครับเห็นไหมนะครับเมดอาร์คเดิมๆนะครับโอ้โหเป็นไงนะครับมอกชัดเจนนะครับคันนี้แบตเตอรี่พร้อมใช้นะครับโอ้โหเดิมๆนิ่งๆนะฮะ นะครับแบบนี้เลยนะครับไฟฟ้าเทอร์ล็อกพร้อมเลยนะครับเห็นไหมเรียบๆนะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมเดิมๆเลยนะครับแบบนี้นะฮะเห็นไหมนะครับโอ้โหวิทยุพร้อมใช้แอร์แบ็กครบนะฮะพวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมเดิมๆระบบอากาศเป็น manual ดิจิตอลนะครับเห็นไหมนะครับนี่ที่วางของพร้อมเลยนะครับเกียร์ออโต้พร้อมนะครับมาพร้อมกับที่วางวางแขนพร้อมไม่มีรอยด่างเลยนะครับดูดิเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนะครับเรียบๆแบบนี้แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะนะครับแบบนี้เลยเอามาดูภายในด้านหลังครับแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเรียบๆนะครับเห็นไหมนะครับกระจกข้างนะครับเห็นไหมติดฟิล์มไฮครูพร้อมเลยนะครับโอ้โหเป็นไงนะครับที่วางขากว้างๆนะครับมีที่วางแก้วให้พร้อมนะครับมาพร้อมกับเบาะเรียบๆเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนอีกแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงนะครับกลิ่นหอมๆเลยอบโอโซนทุกอย่างมาครบมาเต็มนะครับผมอยากพี่มาลองขับนะครับคันนี้ ดูแบบพรีเมียมมากๆนะครับดูแบบว่าสบายตาครับดูแบบสะอาดสะอ้านจริงๆครับพี่คันนี้จัดให้ว่าเด็ดเลยนะครับอืม สำหรับคันนี้นะครับจัดให้แบบว่าคุ้มๆสำหรับพี่ๆ FC โดยเฉพาะเลยนะครับผมแนะนำให้เลยนะครับถือว่าพรีเมียมแน่นอนนะครับจัดให้เลยนะครับเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละมัน สี่พัน กว่าตลอดสัญญาแน่นอนครับคันนี้ ของแถมมีอะไรบ้างหรือว่ายอดจัดเท่าไหร่นะครับทักมาศึกษาได้เลยครับที่ เอส ไอ เอส ซี ห้าห้าแปด นะครับหรือว่าโทรสอบถามเราได้ตลอดนะครับกิ้งกลางได้ตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนแจ้งเราได้ทันทีนะครับเราดูแลตั้งแต่ต้นยันหลังการขายมั่นใจได้เลยนะครับกับคุณภาพสินค้าของเราแล้วก็ นะฮะการบริการที่ดีเด่นนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่า ไม่เชื่อต้องลองพี่นะครับวันนี้ สอบถามกันได้ทุกคันนะครับเราบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยนะครับอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นคันไหนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ใหม่นะครับและพบกันใหม่ในข่าวต่อไปนะครับนะฮะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ